มีสะดุ้งน็อตแม็กซิมเดือดขั้นสุดแฉนางงามระดับประเทศแอบนำชื่อไปกู้เงินโพสต์เดือดกลางโซเชียลแฉพฤติกรรมสุดแสบของนางงามระดับประเทศที่แอบอ้างนำชื่อของผู้อื่นไปใช้กู้เงินนอกระบบจนทำให้เจ้าตัวอย่างน็อตแม็กซิมปรี๊ดแตกเพราะถูกนำชื่อไปใช้โดยไม่รู้ตัวล่าสุดวันที่ 22 มกราคมน็อตแม็กซิมโพสต์เฟซบุ๊กเดือดแฉวีรกรรมนางงามคนดังดังกล่าวแต่ไม่ได้เปิดเผยอักษรย่อหรือชื่อนางงามออกมาแต่อย่างใดหลังเจอเบอร์โทรของสถาบันการเงิน 6 แห่งโทรเข้ามาทวงเงินเรียกว่างานเข้าสุดๆเพราะเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วน็อตจึงได้เขียนข้อความลงในโซเชียลว่าคุณแม่นางงามระดับประเทศรบกวนช่วยเอาชื่อและเบอร์น็อตออกจากสถาบันการเงินนอกระบบด้วยนะครับจากการอ้างชื่อและเบอร์โทรตอนนี้สถาบันต่างๆโทรมาทวง 6 สถาบันนอกจากนี้น็อตยังได้กล่าวทิ้งท้ายว่าที่รู้เป็นคุณแม่นางงามระดับประเทศนั้นน็อตให้เขาส่งชื่อและรูปบัตรประชาชนมาตกใจมากเลยโทรไปหาก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้เลยงงมากยังไงติดต่อน็อตกลับมาด้วยนะครับเป็นข่าวมาพังนะครับสงสารลูกสาว #NotMaxim งานนี้กระตุกต่อมเผือกชาวโซเชียลมีคนเข้ามาคอมเมนต์เผือกว่าเรื่องนี้ต้องถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะคะแม่ซึ่งน็อตก็ได้ตอบกลับไปว่าอุ๊ยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ